ส่วนตัวนี้นะคะเป็นกางเกงผ้านะคะ แนวทำงานผู้หญิง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าข้างในเป็นแบบไหน ดูพร้อมกันเลยนะคะ คุณพรีเซนเตอร์คะ เชิญเลยค่ะ
นี้นะคะเป็นแบรนด์สินค้าเป็นแบรนด์ยี่ห้อนะคะ
นี่นะคะ เป็นข้างในกระสอบ แกะให้ดูลายเซ็นตัวๆเลยค่ะ เป็นแนวไหนกันบ้างเนาะเรามาดูกัน
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ใจเย็นๆนะคะ เนื่องจากอุบัติเหตุอาจเกิดขึ้นได้นะคะ สายรัดมันเป็นเหล็กค่ะ ใจเย็นๆนะคะ
อ๋อ ตัวนี้นะคะ จะเป็นกางเกงขายาวเป็นเอวสูงนะคะ
อันนี้
แนวตัวแบบ เน้นแนวทำงาน แนวลำลองได้นะคะ
คุณจีสนใจสีไหนก็บอกดิฉันหยิบมาได้นะคะ
มาค่ะ คุณคะเชิญค่ะ เชิญค่ะ ก็จะมีคละสีนะคะ
คุณแป้งหยิบมาโชว์ให้ลูกค้าดูด้วยกันเลยค่ะ
ส่วนใหญ่ จ้ะ เชิญเลยค่ะ
ร่วมมือช่วยกัน
ส่วนใหญ่จะเป็นสีออกโทนน้ำตาล โทน ดำเนาะ แล้วก็จะมีสีสดใสแซมมานิดหน่อย รุ่นนี้จะเป็นแนวทรงสุภาพหน่อยนะคะ
แป้งหยิบมาให้พี่เลย พี่จะได้ใส่โชว์ให้คุณจี
แกะให้ดูแบบนี้ค่ะ เอามาอย่างเงี้ยแหละค่ะ นะคะ แล้วลูกค้าจะได้เห็นภาพรวมของสินค้าคร่าวๆเนาะ ไซส์เป็นไงบ้างคะ เท่าที่ดู
อันนี้นะคะยี่ห้อแก๊ปนะคะคุณจี เอวก็ประมาณ28นะคะ
อันนี้ก็แก๊ปนะคะ จะเป็นแบรนด์ของ ทางโซนยุโรปของโซนอเมริกา
นี่ซานฟรานซิสโกนะคะ
เนี่ยค่ะ
กระเป๋าด้านหลังสวยมาก ก็อันนี้เอวก็ประมาณ32ค่ะ
อ๋อ ตัวนี้กำลังทำโปรโมชั่นอยู่นะคะ สำหรับลูกค้าที่อยากจะดูตัวอย่างก็ เป็นวิดีโอที่ทำให้ดูนะคะ เฉพาะเลย
ลอนดอน
ผ้าเขาค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะคะ เท่าที่เปิดดูก็ไม่เห็นมีตัวเสียตัวขาดหรือว่าเปื้อนเลยนะคะ สำหรับใส่ทำงานใส่ลำลองนะ
นี่เกรซนะคะ เกรซใส่ทำงานได้
มีแบรนด์ด้วยนะค่ะ ขอบคุณค่ะ สนใจก็ติดต่อได้ที่ทางสำนักงานขายนะคะ สำหรับรุ่นนี้ ขอบคุณค่ะ